สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพบกับพวกเรา Pharmasis วันนี้นะคะ
ฟาร์มาซี
พวกเราก็ไม่ได้จะมานั่งแบบนั่งพูดเฉยๆเนาะเพราะว่าวันนี้เราจะพาไปตามติดชีวิตน้องบีม เดี๋ยวเราจะไปส่งน้องบีมที่ทำงานก่อนนะคะ เราก็จะไปซื้อของนิดนึงเนาะส่วนน้องบีมก็จะไปทำอะไร
ไปเดินยานะ เพราะว่าตอนนี้บีมเป็น detail ยาอยู่ แต่ว่าก็จะถ่ายไม่ได้มากนะ เพราะว่าบางจุดมันก็ถ่ายไม่ได้
ก็เดี๋ยวไปกันเลยเนาะเดี๋ยวน้องบีมไปสาย
จริงๆอ่ะช่วงนี้บีมเพิ่งเริ่มทำงานได้ประมาณ2เดือนและหน้าที่หลักๆของผู้แทนยาก็คือจะต้องไปให้ข้อมูลเกี่ยวกับยาที่เราขายอ่ะกับบุคลากรทางการแพทย์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแพทย์พยาบาลเภสัชหรือว่าคลังยา โดยที่มันก็จะมีวิธีการให้ข้อมูลที่ค่อนข้างหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการเข้าไปคุยกับแพทย์ เข้าไปคุยกับพยาบาล การจัด present เชิญเข้าร่วมงานวิชาการประชุมต่างๆ ก่อนหน้าที่จะมีโควิดอ่ะมันก็จะทำได้มากกว่านี้แหละ แต่ว่าพอมันมีโควิดแล้วอ่ะเราก็ออกไปเดินตามโรงพยาบาลอ่ะเท่าที่จำเป็น ถ้าไม่มีเรื่องอะไรจำเป็นเนี่ยก็ไม่ควรไปนะ เพราะว่าเชื้อโควิดอ่ะเยอะมากจริงๆ ช่วงเนี้ยก็เดินเฉพาะวันที่มีอีเวนต์เท่านั้น เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าบีมจะไปทำงานยังไง ทำงานอะไรบ้างนะ สั้นๆค่ะ
บาย ไปทำงานดีๆนะ เดี๋ยวเราจะไปส่งน้องหมากับพี่หน่อยก่อนนะคะ เพราะว่าแบบถ้าไปซื้อของตอนนี้คือน่าจะเห่ากันแตก ก็เดี๋ยวไปบ้านก่อนนะ
ตอนนี้นะคะบีมก็มานั่งรอคุณหมอนะคะที่ โรงพยาบาลแล้ว ตอนนี้นะคะบีมก็เดินยามาได้สักพักใหญ่แล้ว แล้วก็คือใส่แมส2ชั้นทุกคนเห็นปะเพราะว่ากลัวมากเวลาแบบจะจับอะไรก็ต้องแบบฉีดแอลกอฮอล์ตลอด แล้วยิ่งแบบเราแต่งหน้าเยอะอะเราใส่แมสอีกอะสิวมันก็จะขึ้นง่ายดังนั้นอะช่วงนี้บีมก็เลยจะงดเหมือนแต่งหน้าตรงส่วนล่างไป
ฮัลโหล เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว
เออ เดี๋ยวไปรับแล้วโอเคเจอกัน
ตอนนี้นะคะบีมก็เสร็จแล้วทำทุกอย่างเสร็จแล้ว เบฟก็มารับ
มารับแล้ว
ตอนนี้กำลังจะไปสยาม
ไปซื้อของก็จะไปซื้อของกินนะคะแล้วก็อาจจะแวะไปถ่ายรูปนิดนึง กรุบ
But they keep asking where I go next. Oh, it's
ซื้อของให้บิง คือทุกคนสุดจะร้อนมากนะคะแล้วก็คือตอนนี้สยามเขาแบบว่าซ่อมเยอะมากคือแบบฝุ่นเต็มเลยทั้งร้อนทั้งโอ้โหเหนื่อย อันนี้ซื้อให้บิงนะคะ แปะทุกร้าน ของที่ต้องซื้อเยอะเหลือเกิน เอาแบงค์ค่ะ โอ้ยมึงร้อน สุดยอด ทำทุกอย่างเสร็จแล้วปิดแอลกอฮอล์ไหม โอเคต่อไปเดี๋ยวก็กลับบ้านนะคะไปรับหมาแล้วก็กลับบ้านกันเถอะเนาะร้อนมากไม่ไหวแล้วใส่แมส2ชั้นด้วยตอนนี้พวกเราก็ถึงบ้านกันแล้วนะคะแล้วอย่างเราก็คือแบบแต่งหน้ามาเนี่ยเวลากลับถึงบ้านเราก็จะรีบล้างหน้านะคะสิวมันจะได้ไม่ขึ้นเยอะ
แต่
แต่ว่าวันนี้ เรามี
สปอนเซอร์
เย้ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว Garnier Bright Complete 3 in 1 Anti Acne นะคะเป็นตัวโฟมล้างหน้านะ
ส่วนของบีมที่บีมถือนะคะก็จะเป็น Garnier Bright Complete Clear Up Anti Acne Mask ค่ะ
คือไหนๆเราก็เป็นช่อง Pharmasis แล้วเราก็จะไม่มารีวิวการใช้ธรรมดานะคะเพราะว่าเราก็จะมีการมาวิเคราะห์ส่วนผสมกันด้วยนะคะว่ามันแบบมีอะไรในนี้บ้างแล้วก็เหมาะกับคนแบบไหนเนาะตัวแรกนะคะที่เราจะมาพูดถึงกันก็คือตัวโฟมล้างหน้านะคะหลักๆที่เขาเคลมมาเนี่ยก็จะสามารถจัดการได้ถึง3พลังในหลอดเดียวกันนะคะได้แก่ช่วยทำความสะอาดได้อย่างหมดจดลดปัญหาสิวแล้วก็ทำให้ผิวกระจ่างใสซึ่งส่วนผสมหลักที่เขาใส่เข้ามาเนี่ยก็จะเป็นตัววิตามินซีนะคะแล้วก็ตัว salicylic acid
ต่อไปนะคะจะเป็นช่วง
ขอเผือกส่วนผสม
ก็วิธีการดูส่วนผสมที่ประกอบอยู่ในเครื่องสำอางใดๆก็ตามนะคะก็คือให้เพื่อนๆพลิกหลังข้างหลังหลอดหรือว่าหลังกล่อง
หรือว่าเป็นขวดหรือเป็นกล่องอะไรก็ได้
แล้วก็ดูตรงส่วนที่เขียนว่า ingredient หรือว่าส่วนประกอบเนี่ยส่วนใหญ่อะการเขียนพวกนี้ก็จะไล่จากสารที่มีปริมาณมากที่สุดนะคะไปน้อยที่สุดแต่มันก็จะมีกรณียกเว้นบ้างนะคะอย่างสารที่มีน้อยมากๆอย่างเป็นหน่วย.000อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะสามารถไปแทรกตรงไหนก็ได้โฟมนี้นะคะจะมีการใส่สารที่ให้ความชุ่มชื้นนะคะ อย่างตัวกลีเซอรีนมาด้วย แล้วก็มีใส่พวกสารที่ให้ความนุ่มลื่นนะคะ หรือว่า emollient มา ตัว surfactant นะคะ ก็จะมีใส่มาหลาย ๆ ตัวมากเลย แต่ว่าตัวสารลดแรงตึงผิวเนี่ยจะมีหน้าที่ในการเหมือนช่วยในการละลายไขมันนะคะ ที่อยู่บนหน้าเราที่ปกติมันจะไม่ละลายน้ำอ่ะให้มันเข้ากับน้ำแล้วก็สามารถชะล้างออกไปได้เพิ่มความสะอาด
ก็คือทำให้สะอาดหมดจด
ตัวโฟมเนี้ยเขาก็จะมีการใส่สารดูดซับความมันนะคะ หรือว่า kaolin ขึ้นมาหรือ absorbent ซึ่งไอการที่ใส่ kaolin ขึ้นมามันจะช่วยดูดซับส่วนไขมันที่เกินอยู่บนใบหน้าของเรา หรือว่า sebum ไปได้
มันจะเป็นตัวสาเหตุหลักที่ทำให้เกิดสิวได้
ใช่ เมื่อบีบโฟมออกมาเนี่ยก็จะเห็นนะคะว่ามันมีเนื้อ scrub ซึ่งเป็นลักษณะทรายๆมีขนาดเล็กแล้วก็ไม่บาดผิวนะ
โฟมตัวนี้นะคะก็จะไม่มีพาราเบนแล้วก็แอลกอฮอล์นะคะ สารสำคัญนะคะที่ขาดไม่ได้เลยในโฟมล้างหน้าตัวนี้นะคะ ก็จะมีสารที่ช่วยลดปัจจัยการเกิดสิว ซึ่งก็จะมีอยู่ 2 ตัวได้แก่ lauric acid กับ salicylic acid นะคะ แล้วก็สารที่ช่วยเพิ่มให้ผิวดูกระจ่างใสเนี่ยก็จะเป็นตัววิตามินซีเนาะเราก็จะมาดูสารที่ช่วยลดปัจจัยการเกิดสิวก่อนนะคะ ตัวแรกนะคะ lauric acid เนี่ยจะเป็นสารที่ช่วยลดการสะสมของเชื้อแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุสำคัญของการเกิดสิวก็คือตัว P. acne นั่นเองนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็เลยจะเหมาะกับคนที่มีสิวอักเสบนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะก็คือ salicylic acid นะคะ จะเป็นสารนะคะที่มีฤทธิ์อยู่ 2 อย่างหลักๆเลยเนี่ยก็จะช่วยผลัดเซลล์ผิวนะคะ แล้วก็ช่วยลดการอักเสบ
ตัว salicylic เหมาะกับคนที่เป็นสิวอุดตัน เพราะว่านอกจากนี้ตัว salicylic ละลายได้ดีในไขมันด้วย ต่อไปนะคะก็จะเป็นวิตามินซี โดยโฟมตัวนี้เขาจะใส่เป็นอนุพันธ์ของวิตามินซีชื่อว่า ascorbyl glucoside ขอเกริ่นก่อนนะคะว่าวิตามินซีเนี่ยสลายตัวได้ง่ายมากๆในธรรมชาตินะตัว ascorbyl glucoside ซึ่งถือได้ว่าเป็นอนุพันธ์วิตามินซีที่ค่อนข้างคงตัวมากๆนะ ตัววิตามินซีเนี่ยก็จะมีฤทธิ์ในการเป็นสารชะลอวัยนะคะ หรือว่า anti aging เพราะว่าตัวมันเองเนี่ยก็จะมีฤทธิ์ในการเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็เป็นสารที่ช่วยในการกระตุ้นคอลลาเจนในผิวนะคะ แล้วก็ช่วยลดรอยดำ
แต่ว่าก็คือเราพูดกันมานานแล้วเนาะเดี๋ยวเราก็ไปลองใช้กันให้ทุกคนดูกันก่อนแล้วกันเนาะว่าแบบว่าเป็นยังไงบ้าง ก่อนอื่นเลยนะคะเราก็จะต้องมีการล้างเครื่องสำอางกันก่อน
เมื่อเช้าเราก็ใช้แล้วนะ จริงๆเราก็ใช้มาสักพักแล้ว
โอเคล้างเสร็จแล้วก็คือรู้สึกได้เลยว่าหน้าสะอาดหมดจดมากๆนะคะแล้วก็คือหน้ามันดูไบรท์ขึ้นด้วยนะคะ ส่วนของเบฟอะมันจะมีปัญหาเรื่องสิวเซียนที่จมูกนะคะ ก็คือรู้สึกว่ามันดูจางลงเยอะมากนะคะ แต่ว่าคือเหมือนเบฟเป็นคนที่ผิวแห้งก็คือใช้แล้วมันอาจจะรู้สึกว่ามันมีความแห้งตึงไปนิดนึงนะคะ ก็อาจจะใช้เฉพาะช่วง T-zone ก็ได้ ล้างหน้าเสร็จแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะมามาร์กหน้ากันต่อนะคะ
โดยที่เราจะใช้เป็น Garnier นะคะ Bright Complete Clear Up Anti Acne Mask นะคะ ก็เป็นผลิตภัณฑ์ในลายเดียวกันกับตัวโฟมเลย เขาจะใส่ส่วนประกอบหลักเหมือนในโฟม ได้แก่พวกวิตามินซี salicylic acid นะคะ แต่ว่าจะมีตัวที่เพิ่มขึ้นมาก็คือ niacinamide นะคะ หรือว่าวิตามิน B3 มีคุณสมบัติที่มีประโยชน์หลาย ๆ ด้านนะคะ อย่างเช่น anti aging ได้ สามารถทำให้ผิวกระจ่างใสขึ้นได้นะคะ แล้วก็ช่วยลดปัจจัยที่ทำให้เกิดสิวได้ค่ะ มีลดรอยสิวได้ด้วยแล้วก็
ก็เดี๋ยวมามากันเลยเนาะ
เริ่มเลย ก็วางให้มันพอดีกับหน้านะ แล้วก็ทิ้งไว้ 15 นาที เพราะว่าถ้าทิ้งไว้เกินกว่านี้มันจะทำให้ตัวมาร์กเหมือนแบบดูดซับความชุ่มชื้นของหน้าเราไปแทนนะ
การที่เราหมักหน้าเนี่ยมันจะช่วยให้สารสำคัญพวกครีมหรือว่าเซรั่มต่างๆอ่ะมันดูดซึมเข้าสู่ผิวได้นานแล้วก็ดียิ่งขึ้นเนาะแผ่นมาร์กที่เราแปะลงไปบนหน้ามันจะช่วยป้องกันการระเหยของสารพวกครีมแล้วก็เซรั่มต่างๆ
ใครที่อยากได้ผลในระยะยาวก็ควรใช้ 1-2 ครั้งต่อสัปดาห์ ตลกหน้าเบฟข้างหลัง รู้สึกดีมาก
ก็สรุปแล้วนะคะตัวโฟมล้างหน้าเนี่ยมันเหมาะกับใครเนาะสำหรับเบบนะคะก็รู้สึกว่าตัวโฟมตัวนี้มันเหมาะสำหรับคนที่ต้องการทำความสะอาดผิวหน้าแบบอย่างหมดจดแล้วก็ช่วยเรื่องความกระจ่างใสนะคะโดยเฉพาะคนที่มีปัญหาเรื่องผิวมันหรือว่าคนที่มีสิวอุดตันค่อนข้างมากเนี่ยการใช้โฟมล้างหน้าตัวนี้ก็คือตอบโจทย์มากๆนะคะแต่ว่าถ้าสมมติว่าใครเป็นคนที่ผิวแห้งก็อาจจะรู้สึกว่ามันผิวแห้งตึงไปนิดนึง
นอกจากนี้นะคะ ส่วนประกอบของโฟมตัวนี้จะมีการใส่น้ำหอมที่หลายตัวมากๆ แล้วก็หลากหลายมากๆนะคะ ดังนั้นคนที่ผิวแพ้ง่ายแพ้น้ำหอมเนี่ยก็อาจจะไม่เหมาะกับโฟมตัวนี้นะคะ โดยหาซื้อได้จากร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศเลยนะคะ
หรือว่าถ้าใครสะดวกออนไลน์เนี่ยก็จะมีทั้งใน Shopee แล้วก็ Lazada เลยเนาะสำหรับวันนี้ก็
พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ
อย่าลืมว่าชอบกด
ไลค์
ใช่กดแชร์ใครอยากเห็นแบบเราทำคลิปอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์ได้ข้างล่างนี้เลยนะคะ
แชร์
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายก่อนเร็วมองกล้องบ๊ายบาย